โอ้โหเจ้านกแจนแวนนะอยู่ที่เดิมอีกแล้ววันนี้ น่ารักจริงๆฮะ เนี่ยอยู่กับธรรมชาติฮะ ชายป่านี่ ดูฮะดูดูโอ้ยเกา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  นี่ น่ารักจริงๆฮะ นี่แหละธรรมชาติ นกแจนแวนฮะนกแจนแวน ก็ตัวเท่าๆประมาณสักนกประหลอดนี่แหละนะ แต่ว่าหัวเขาจะโตกว่านะ เนี่ยโอ้ยอาปากดูที่นะอืม เนี่ย อาหารของเขาก็นี่แหละพวก กิ้งก่า ตั๊กแตนนะ พวก สัตว์เล็กๆน้อยๆอยู่แถวนี้แหละเป็นอาหารของเขา โอ้โหดูดูพฤติกรรมของเขา สบายสบายฮะเนี่ย หาดูกันได้ยากฮะถ้าจะ แบบเชื่องแบบนี้นะเนี่ย ให้น้าเล็กถ่ายแบบเพลินๆเลยฮะอยู่ใกล้ๆเนี่ย หัวโตโตกลมๆนะ ขอบตาสีดำมาถึง ตรง ปากของเขานะ เนี่ยเป็นลายคาดเลย ท้องออกสีเทานะ หลังก็เป็นสีเทา เทาดำนะท้องสีเทาออกขาว หางก็ไม่ได้ยาวมากมายนะ นี่แหละ สวยงามแบบนี้ นกในธรรมชาติ นกแจนแวนนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ